วันที่ 5 สิงหาคม 2567 นะครับ ก็ปริมาณน้ำกกนะได้ลดลงแล้วนะครับ หลังจากที่ท่วมตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม 2567 นะ ก็ทำให้ข้าวนะครับ ข้าวกล้าเนี่ย โอ้โห มีสิทธิ์ที่จะตายได้นะครับ จากคลิปที่ลงไปเมื่อวานเนาะ วันที่ 4 น้ำกกได้ท่วมพืชไร่ประชาชนนะครับ วันนี้วันที่ 5 ผมพามาดูความเสียหายพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ดูตรงนี้ นี่ข้าวโพดล้มตายเลยนะครับ เสียหายหนักเลยเนี่ย โอ้ คือเมื่อวานเนี่ย ก็มีชาวบ้านมาล่องเรือเก็บนะฮะ เก็บผลข้าวโพด ก็ยังไม่โตเต็มวัยอะนะครับ ลูกข้าวโพด ลูกเล็กบ้าง ลูกใหญ่บ้างนั่นแหละ ตรงนี้จะเสียหายเยอะสุดเลยนะครับ ตรงนี้ ด้านหน้านี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่เท่าไหร่ ยังเขียวขจีอยู่เลยนะ ด้านหน้าเนี่ย แต่ข้าวนี่ผมไม่แน่ใจนะ ว่าตายหรือเปล่า ตรงนี้น่าจะเป็นข้าวที่ปลูกแล้ว ไม่น่าจะใช่ข้าวกล้าแล้วครับ เพราะว่าต้นโตแล้ว ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงเมื่อวานนะครับ ตรงบริเวณนี้น้ำหมดเลยนะครับ เนี่ย นี่เสียหายหนักนะครับ เสียหายหนัก ข้าวโพดเนี่ย ผมได้ยินชาวบ้านพูดเมื่อวาน กิโลละบาทเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้าวโพดน้ำท่วม เขาก็จะเอาไปให้วัวให้หมูให้ไก่อะไรไม่รู้ โอ้ ก็หนัก หนักอยู่นะ มานั่งพักกระต๊อบไปดูความเสียหายพ่อแม่พี่น้อง โอ้ จากบรรยากาศดีก็กลายเป็นบรรยากาศไม่ดีไปเลย <laughs> โอ้ ก็สงสารพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะ ที่ลงทุนนะฮะ ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ลานีญานะฮะ สมัยก่อนนี่ลานิโยเนาะ อากาศร้อนกันเนี่ย ลานิโย ตอนนี้ลานีญามาแล้ว คือตกไม่หยุดเลย วันนี้ตอนเช้าก็ตกอยู่นะครับ 5 สิงหาคม แต่ว่าหยุดไปละนะครับ หยุดไปละ ตกไม่เยอะนะครับวันนี้ มาดูความเสียหายพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานตรงนี้นี่น้ำหมดเลย ลงไม่ได้นะครับ ในลึกมากละ ชาวบ้านต้องใช้เรือในการเข้ามาดูไร่ข้าวโพด ก็วันที่ 5 สิงหาคมนะฮะระดับน้ำลดแล้วนะครับ แต่พามาดูความเสียหายของพืชไร่ประชาชน ก็วันนี้ก็จบการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับสถานการณ์บ้านเมืองนะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่บ้านใหม่หมอกจามอำเภอแม่อาย นะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผม